มันต้องได้รื้อ
มันก็ต้องได้รื้อออก นั่งเจ้า
แม่นไผเฮือนหลังนี้เจ๊แก
เฮือนหลังนี้กับเฮือนพ่อแม่ได้ ว่าง่ายแบ่งกันว่าพูดนี่ของตูพูดนี่ของตูแบบนี้แต่ยังไม่แบ่งแยก
ยังไม่ได้แบ่งแยก
แม่ที่ให้
แม่ที่มอบให้ว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวมาแล้วก็จะขอ
ตั้งแต่เขาเกิดยังตัวน้อย
ครับมันนอนบ่ได้ครับ เดี๋ยวจับเงียงเลยครับมันคู่ใส่เลยก็คือผมว่าให้ฟังนั่นแหละก็ต้องไปอยู่กับพระที่วัด ใหญ่น้ำผัก
ลุงก็พอดีงานดูแลหลานกันเลย
วันนี้จะไปเฮ็ดงานหยัง
ไป
ตรงตา
บ้านมัน
บาท
ใช้บ้านเจ้านนเด่นจะผู้ประจักษ์เขา
ซุมื้อนี่มีตอนนี้มีเงินติดตัวจักบาท
หาปูหาปลาสู่หลานกิน
บ่มีเด้
ด้อยโอกาสที่หยังแบบนี้เขาบ่เคยถามแบบนี้
สมัยว่าสบอยแล้วงานดีอยู่
ถามแม่
เขาทำเขาก็ทำกันเลยใช่ไหมไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม
เพื่อนอาจะไปแจ้งว่างเดือนหรือว่าเดือนประมาณ
ปีแล้ว
อยู่แบบนี้
แบบนี้แล้ว
สภาพนี่7 ปี
สมบูรณ์แบบ แบบคือต่างคนก็ต่างปากกัดตีนที่
ศิริราชวิทยาคารศิริราช
ศิริราชวิทยาคาร
แม่
นอนยังไง ปกตินอนกันยังไง
พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่
ไป
ตั้งแต่
น้อย
ส่งให้ลูกเถอะเอาเลยเนี่ยแล้ววันนี้ลุงนี่เป็น
เป็นไอ้
ไอ้
พ่อเพื่อน
ไอ้พ่อ
โอ้ผมเพิ่งได้ยินผมจะบวชครับ น้ำตาจะไหลเร็ว
อยู่กับพระพระซึมซับ
เออเพิ่นลมบ่ม
ค่ะ ก่อนที่จะได้มาแจ้งว่าเป็นน้องผู้ที่ลำบากด้อยโอกาสยากจนนะคะ ก็คือทางผอ.กองสวัสดิการทางเชียงเครือนะคะ ท่านได้ให้หาว่ามีเด็กที่ด้อยโอกาสไหม ก็เลยนึกถึงน้องคนนี้เลยว่าน้องคนนี้มีความลำบากมากนะคะ คือพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่แกได้ 7-8 เดือนแล้วกำลังหัดเดิน แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ ก็อาศัยบางวันก็อาศัยข้าวพระที่วัดกิน จนได้โตมา พอไปถึงเข้าโรงเรียนก็มีครูเขาสงสารก็บางวันก็มารับไปเรียนพิเศษ สอนพิเศษให้ เพื่อที่จะให้ลุงได้มีเวลาไปทำงาน เลี้ยง
ตอนนี้อยู่กับใครครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ อยู่กับลุง
อยู่สองคนเนาะ
ค่ะอยู่กับลุงสองคน ลุงคือพี่ชายของพ่อค่ะ
คือเบื้องต้นนี่เราได้มาเห็นสภาพของ
ค่ะ
กำลังจะทำหาทาง ช่วยยังไงครับ
ก็อยาก จะ หาแนวทางช่วยเหลือ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายทุกๆส่วนค่ะที่ จะช่วยเหลือน้องได้ค่ะ
อยากให้น้องได้
อยากให้น้องมีบ้านใหม่แล้วก็มี ทุน การศึกษาเพื่อไว้เรียนต่อ
ก็ดูแล้วเป็นเด็กที่น่ารักเรียบร้อย
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
เด็กน้องเขาเป็นเด็กน่ารักสงสัยจะ
น้องชื่อ
น้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่ออะไรครับ
สมได้ครับ
สมชายนามสกุล
ตุ
นามสกุลอะไร
<laughs> สมบูรณ์
ชื่อเล่น
ดูบุญครับ
ชื่อเล่นน้องอะไร
น้องเอ็กครับ
น้องเอ็กซ์ครับ
เด็กชายสมชายโสบุญน้องเอ็กซ์
น้องเอ็กซ์อยากเรียนไหมครับ
อยากครับ
โตไปอยากเป็นอะไรลูก
โตเป็นอยากโตขึ้นมาจะเป็นอะไร อยากเป็นอะไรครับ
บวชครับ
อยากบวช
โอ้อยู่กับวัดไงโอ้
คิดดีๆแทน
พ่อแกอยู่กับพระมาแต่เด็ก
ค่ะเพราะว่าแก ลงไปอยู่วัดทุกวัน
ไปทุกวัน
อย่างวันนี้
ครับที่อึ้งเลยผม
อย่างวันนี้ออกพรรษา ทำบุญตักบาตรที่วัดแกก็อยู่โน่นเมื่อวาน
พระอาจารย์ทุกวัน
ค่ะเมื่อวานนี้พี่ไปทำบุญสักอนิจจาหา ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วแกก็ไปช่วยขนของให้พระ ที่เราไปถวายพระ ไปให้พระที่กุฏิ ดูแล้วแกเป็นเด็กดีอยู่ค่ะน่าช่วยเหลือทุกอย่าง ต้องขอบคุณทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น ทีมผู้สื่อข่าวหรือไม่ก็ทีมพี่ๆสท ทุกๆท่านที่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สทประทีปราชปาสีค่ะสทอำนาจ
คำ
คำศรีค่ะ หมู่ 1ค่ะ
ครับ
สทชินวัตรโพสาคำค่ะ หมู่ 11ด้วยกันค่ะ
เป็นสท.